สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแข่งด้วย
ไม่มี
แป๊บนึงนะคะ มาเดี๋ยวทำให้
ยิ้มให้หน่อย
เราถ่ายคลิปนะ1 2 3
ไหน แป๊บนึงนะครับ
5 6 7 8ไปกดอะไรมั่วซั่วนี่8 ตัว
แป๊บนึงครับ
มาเชื่อมต่อแล้ว
แป๊บนึงครับ
โอเคค่ะเราจะไปเข้าห้องก่อน เราจะไปดูอะไร
โอ้ หนู
ไม่อยากให้มันพัฒนาเป็นรูปคนเลย
ก็ตอนนั้นมันเป็นรูปไมค์ครับ
ใช่ชอบตอนเป็นรูปไมค์ครับ
มันมีแบบสกิปสวยๆกับหล่อ เปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนชุดอ๋อนี่ไง
ไปกาเซิร์ฟเวอร์เร็วไปเลยกา
โอ้ย
ถ้าตัวไม่ไป
เรายังไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนก็ได้จำใจตัว
ไม่เอาไม่รอ
อ่ะงั้นเรารอตัวแล้วกัน
ไม่สอนไม่ดีเน็ตหาย
หายตรงไหนมีอยู่ ไปดูอะไรแบตเตอรี่
ก็เน็ตหายอ่ะ
ไม่หาย กินเน็ตหลุด โอเคขอคนอายุ9 ขวบตัวกี่ขวบแล้วทัก
เก้า
9
ก็ไม่เป็น
เข้า8 ขวบครึ่ง
เราขอออกแป๊บนึงโย
แล้วตัว แท็กแล้วตัวอะไรนะ จะลบอะไรขนาดนั้น ถ้าจะเอาคำว่าอะไรดี
คนอายุ9 ขวบนะ ก็บอกก่อนเลย
โอ้งานเอาห้อง
ออกก่อนออกก่อน
อะไรเราอยู่นี่
กดไหนนะถ้าจะเปลี่ยน
กดตรงนี้เรามีเพจ38 อัน
<laughs> หมวก
เอาหูแมวตะมุตะมีดี
ก็จะเป็นหัวผู้หญิงเปลี่ยนได้ไหมยังไง
ยุ้ยอย่าเอาตัวเหมือนเรานะ
นี่คะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไหน
กดตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อรอแป๊บนึงนะคะเพื่อนกำลังเปลี่ยนชื่อ
ไหน
ชื่อต้องเป็นชื่อเหมือนผู้หญิงนะ ชื่อลบให้หมด เร็วๆไม่อยากให้ท่านผู้ชมรอนานค่ะ ก็รอแป๊บนึงนะคะ
เปลี่ยนชื่อว่าอะไรดีเนาะ เปลี่ยนชื่อว่าอาหมวย
โอ้ อ้ำมวยโอ้ย
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอานะ งั้นตัวเขียวคำเอาหมวยเองนะเอาเลย
ไว
เร็วดี อ๋ออ่านอยู่นี่
ไฟจ๋า จอจานหน่อย จ๋าเขียนยังไงนะจออาจำนะ ไฟจ๋าโอเค
อากาศเซิร์ฟเวอร์
ไหนอ่ะ
โอ้ย นี่ของใคร หลับแป๊บนึงนะ โหมันก็ช้าเหมือนกันนะแต่เน็ตเราเร็วกว่า
อะไรดีเนาะ อันนี้ไหม
ไม่เอา
เอาอะไรดีอ่ะ
ไปเจอกันที่อ้าวทำไมเทพนายนั้นมี9 คนอ่ะ
นี่ก็นายเทพอันเอานายเทพบอ
Yes ก็นายเทพเอานายเทพ
เฮ้ยทำไมนายเทพขอตัวมีอันนั้นอ่ะ
แล้วเอาเข้ามาเถอะนายเทพ ไม่รู้อาจจะเจอกันด้วย
เชื่อมต่อเขียนยังอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหน ไม่เห็นมี
เฮ้ยไป
โพนี่อยู่ไหนนะ
นี่เราอยู่นี่ วัดเห็นแล้ว
จ๊ะเอโพนี่เอง จ๊ะเอ <laughs> ไฟจ้า เฮ้ยขอจุ๊บหน่อยจุ๊บ
เฮ้ยทำไมมีคนอยู่ด้วย
เพราะเรามีแฟนเค้กเหรอ
ไม่
ตัวจะพิมพ์ว่าอะไร
สวัสดี
สวัสดี ไฟจ๋ารู้เลย
ถูกต้อง สวัสดีไฟจ๋า
ใครเขียน ใครเขียน
โพนี่เองเราไง
ลงแล้วสวนแล้วไปหาต้นไม้ เออไปไม่ได้แล้ว
เบอร์แล้ว
ไอ้โพนี่ก็ไปอยู่
ไฟจ๋า เราเกือบพูดว่าเวอร์แล้วแฟนจ๋า
แม่หนูมาห้ามหนูต้องเพอตังหาแม่หนูนี่ทุกคนจะจำแม่หนูได้
เวอร์แล้วไฟจ๋าดี
เฮ้ยเค้ก
โห
ทำยังไงดีอะ
แข่งกันนะจ้า
เรารู้ละอ๋อไม่เราไม่เอาสีอันนี้เราไม่เอาสีนี้
ง่าย
เราจะเอาสีดำ
ง่าย มาก ง่ายง่ายไฟจ๋า สำหรับคน
เฮ้ยทำไมเรามาหาโพนี่เองอะ
มือสมัครใหม่นะคะ
ทำไมชื่อกลายเป็นโพนี่เองดูดิ โพนี่เอง
อะไร <laughs>
ไหนเราอยู่ไหนตัว เราอยู่ไหน
ตัวอยู่ไหน
เอาอยู่ไหน
ตัวอยู่เนี่ยตัวชื่อไฟจ๋า
อยู่ไหน
เวลาจำกัดนะคะ นี่นี่นี่
ไหนไฟจ๋าอยู่ไหน
ไฟจ๋าไปสิ
ไหน มาหาเรา
นี่ของตัวไฟจ๋านี้
ตอนนี้ใครอ่ะ
ของตัวมันเกิดการบั๊กเพราะเราคุยกันไง
ไหนของเราอ่ะ
ก็ของตัวคำว่าโพนี่เองอันนั้นอะ ของตัว
เราเจอตัวแล้วล่ะ
โอเคนะคะแล้วก็จะไม่เสียเวลากับเพื่อน จะสู้เราได้ไหมหรือว่าคะแนนจะเสมอ
จ๊ะเอ๋ มาดมมาดูดนม เฮ้ยมีคนออก
ก็เถอะก็ช่างมันดีมีคนออกอะ เราได้แชมป์มาหลายรอบแล้ว
จะสู้เราได้ไหม
ไม่ได้ เชื่อถือยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ตูนไปอยู่ประตูห้านโทรหาแม่อะรู้ว่า
เฮ้ย โอเคนะคะก็จะง่ายมาก
เคแกใหญ่
ไหน ว้าย ตายแล้วไม่สวยเลย มาของเราเหมือนลิฟต์มากเลยอะแฮก
สิ่งที่แบบอ่อนโยน
ก็ อยู่กับช่องวีวีเฮ้ยไม่ใช่ช่องวีวีช่องรักนะที่รัก
ไม่ใช่
แฮกรีบวาดนะมีเวลาจำกัดนะ
ตอนนี้เหลืออีก2 นาที 31 วินาที
ตอนนี้เหลือ29 28 27
ไม่น่าจะโตก็มี
เพราะว่าของเราไม่สวยเลยอะ แต่ยังไงเราก็สู้ตัวได้เพราะตัวก็
ว้าถล่ม เฮ้ยมันถล่ม
ก็
แต่วาดอย่างอื่นดีกว่า
อะไรเหรอคะ ญี่ปุ่นในเขตคุณเจ้า มันต้องไปต้องปุ่นเจ้า ฝากคนออกอะเจ้า
แต่ข้างนอก
เจ้าได้เจ้า
ง่ายมาก
ทำไมโคตรทุเรศเลย
ของเราที่เขาสวยอ่ะ
ให้กินอ้วน
ทุเรศนะ
ว้าย
อย่างแรกเราต้องใช้
ของเรามีเพชร38นะ
เราจะทำยังไงดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรบ้าง
ก็เลือกเอาเองดิ
เราไม่แน่ใจเราต้องลอง
ของเราจะเป็นเค้กช็อกโกแลต
โอ๊ยจะหมดเวลาแล้วอ้าวเหลืออีกนิดเดียวเองอะ
อะไรเราจะลงสีแล้ว
มาเลยอีกนิดเดียวเองเรายังไม่เสร็จเรายังไม่ได้ทำเลย
ใครๆก็ทำไม่เสร็จนั่นแหละแต่ฉันทำเสร็จแล้ว แรงเงาด้วยนะจ๊ะ
หรอ
จะแรงเงาทันหรือเปล่า โอเคนะคะก็วันนี้ก็ วาดเร็วเกิน จน ตามไม่ทัน แพ้ถึงนี่อยู่เลยเหรอ
อุ้ย
ดูของเราดิสวยมาก
ตูน
สวยจนแบบ
ตูน
เราแบบไม่อยากแข่งแล้วเนี่ย ได้ปะ ไม่แข่งแล้วได้ปะ
ต้องแข่งจ้าเพราะสำหรับคนสมัครใหม่
ยายโพส
ฉันไม่ใช่ยายโคจมาน
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว ทำไงดีอะ
ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องห่วง
เราไม่เสร็จแน่นอนเรารู้ว่าครั้งนี้เอาได้แน่นอนเชื่อเรา
เราจะเข้ารอบ
โอ๊ย เด้ง
เข้าใหม่ดิอุ้ยเวลาก็ยังไม่หมดด้วยอ่ะฮะ
20 วิ19แล้วนะ
ตอนไปพอแม่ตูนมันตูนแม่ตัวขับรถคันเดิมอยู่วะ
งั้น ตัวเข้ามาใหม่นะ
ฮะ
แค่ขยับไปหน่อย
เฮ้ยทำไมดีอ่ะ
นี่ดูของเรา
อุ้ย เรายังเชื่อมต่อยังไม่ได้เลย เน็ตหลุด
เฮ้ยคนหนึ่งก็สวยกว่าเราด้วย ใกล้เกินไปแล้ว เขาวาดรูปสวยเฮ้ยคนนี้วาดรูปสวยที่สุดแล้ว
เดี๋ยวเราออกมานั่งเด้อ
เฮ้ยของเรามีคนให้เราสองแล้ว ไปนะ โทนี่ ทีที มีคนให้เราแล้วมีคนให้เราแล้ว
หนึ่งคน
ออกดีกว่า
มา ปะเข้าใหม่ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเสื้อดีกว่า
เข้าจิตรกร ไม่ต้องเปลี่ยนเถอะเดี๋ยว
เสื้อไม่สวย เออเปลี่ยนสีผม
การโฆษณาตลอดเวลาเหรอ แม่เรายังไม่มา
เจ๊วันนี้ไม่กันบ้านกันไหม
ไม่น่าล่ะ13 โมงอยู่
ฮะ
4 โมงอยู่
13
โอ้ยรอนานหน่อยนะคะ
อย่าลืมทำนะ จะเล่นยัง จิตรกรเหรอ
สตาร์เซิร์ฟเวอร์
นี่มันเป็นทำไม
เออหงวาดกากดีไหมไม่เอา เออดี
ผัดไทยเราก็อยากทำนะเออไม่เอาดีกว่า เอาอะไรดี
ผัดไทยผัดไทยผัดไทย
ไม่เอา
ราชาเด็กเทพเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะเรามีเพื่อนที่ชื่ออะไร
เออผมวาดกากบอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่
ผมวาดกาก เอ้ย เออผมวาดกาก เราจะกดเข้าผมวาดกว่ากาก
ไม่นะสามคนไม่ได้ต้องสี่คนก่อน
อันนี้บอนายเทพเนี่ยบอ
เออไม่เอาแล้วเบื่อผัดไทยนี่แหละที่สุดเราอยากกินผัดไทยพอดี
กดก็กด ไทย
ไม่ได้ โอเค
เขาเลยต้องโหลดรูปใหม่หมดเนี่ย
ราชาวาอะไรเนี่ย โบ
เขาต้องโหลด
แวมไพร์และหมาบอ
เราไม่มีเออเอาแต่มันมีหนึ่งคน
ช่างมัน
เราจะเอานี่นะ
อุ้ยมีหลายคนแล้วนะ มีสามคนแล้วอันนี้ใครอ่ะ
ก็
เฮ้ยยายโพนี่เองมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ยายโพนี่เอง
โย
นี่
ตาเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเรามีคนเยอะแล้วนะ
เออเนาะเราเพิ่มเราเป็นเพื่อน
ตัวไม่เอาเหมือนเดิม
แป๊บนึง
ตัวมาดูหน้าเราหน่อยดิ ดูหน้าเรามาดูหน้าเรานี่มาดูหน้าเรา ส่งใบสมัครแล้ว
จ๋า
ดูหน้าเรา เหมือนไหมเหมือนกันไหม
ฮะ
เหมือนกันไหม สวัสดีพวกเราเป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นแฟนกัน
ไอ้บ้า
โอ๊ยเจ๊มาตรงนี้
เนอ
อุ้ยผู้ชายคนหล่อสวัสดีคนหล่อ
จะไม่พิมพ์เธอก็ไม่ได้เจอ
เฮ้ยคนหล่อ จุด จุด
สวัสดี
เราออกเราต้องออก
เอาไป
เอา power bank มา
ส่วนมากเขาจะลงรูปผู้หญิงมากกว่าลูกผู้ชาย
เดี๋ยว ในแกลเลอรี่
ตัดนี้เนี่ย
อะไร
ใช้แมวมานี่
ก็ลาไปกันนะคะสวัสดีค่ะ